โอเคครับ ในคลิปนี้นะครับยังคงเกี่ยวกับเรื่องของการทำ deploy นะครับ ก็ในเบื้องต้นก่อนนะครับ เขาเรียกว่าบางทีเนี่ยเวลาเราทำการ build นะครับ เพื่อจะเตรียมที่จะไป รันบน production เนี่ย เมื่อเราทำการ start ขึ้นมาเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันจะมี error บางอย่างเกี่ยวกับว่าคุณเนี่ยไม่ได้ทำการลง library สำหรับการ optimize image นะครับ ซึ่ง ไอเนี่ยมันจะขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะไม่ขึ้น warning แต่บางทีก็จะขึ้นนะครับ ซึ่ง warning เนี่ยมันจะมาในรูปแบบประมาณอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับแบบหนึ่ง นี่มันจะบอกว่า คุณควรจะใช้ library ชื่อว่า sharp นะครับ ซึ่งไอ้ library ชื่อว่า sharp เนี่ยนะครับ มันจะทำการ optimize image คือต้องบอกว่าตอนจังหวะที่เขาเรียกว่าเราอะรันปกตินะครับ มันก็จะมีการ optimize อยู่แล้ว แต่มันจะใช้ library อีกตัวหนึ่งในการ optimize image ซึ่งเขาอ้างว่ามันจะทำการแบบรันได้ไวกว่านะครับ แต่ว่าเวลาเรานำขึ้น production เนี่ย เขาแนะนำว่าให้เราทำการติดตั้งเจ้าตัวนี้ไปด้วยนะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะติดตั้งนะครับเป็นแบบ เอ็น พี เอ็ม นะครับหรือจะเป็นแบบ yarn ก็ได้ ก็สามารถแค่ก๊อปครับ แล้วก็เนี่ย ไปวางแค่นี้ครับจบนะครับ เพื่อที่ว่าจังหวะที่มันรันขึ้นมาในโหมด production เนี่ยเดี๋ยวมันจะทำการใช้ lib นี้แทนนะครับก็อันนี้คือแชร์ให้ฟังเผื่อว่าเวลาใครที่ deploy แล้วก็ทำการรันขึ้นมา เอ๊ะทำไมมันขึ้น warning เกี่ยวกับ sharp นะครับ ประมาณว่าให้คุณลงตัวนี้แทนนะครับ ก็ก็แค่ลงแค่นี้ง่ายๆครับ แล้วก็สั่ง build ใหม่ สั่ง deploy ใหม่นะครับ อันนี้ผมก็จะลงไปนะครับ แล้วก็สั่ง build ใหม่นะครับ ก็ไม่มี error อะไรนะ สามารถที่จะ build แล้วก็ deploy ได้ปกตินะครับ อ่า ก็เรียบร้อยนะครับ ซึ่งในกรณีเนี่ยนะครับ ผมก็จะทำการ yarn start นะครับ อ่า ก็ สามารถที่จะรันได้ปกตินะครับในโหมด production ผมไม่แน่ใจรู้สึกจะเป็นหน้าแรกมั้งที่ผมเคยเห็นปัญหาว่าถ้าเกิดเป็นหน้าแรกเนี่ย เดี๋ยวมันจะขึ้นมาว่าคุณไม่ได้ลงนะครับ เจ้าตัว library อันนี้จะเป็น error เรื่องตัว Open Graph นะครับ พอดีมันไม่ใช่ ยู อาร์ แอล จริงนะครับ มันก็เลยแจ้ง error มานิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร อันนี้เราแค่คอนเซปต์นะครับ ก็ในคลิปที่แล้วผมแจ้งไปละนะครับ เอาล่ะนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของไอตัว library ที่ชื่อว่า Sharp นะครับ ต้องลงเข้าไปนะครับ มันจะได้ไม่แจ้ง warning นะครับ เป็น library แบบนี้ง่ายๆ โอเคครับ สวัสดีครับ